สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนทำ quest โจรสลัดนะ เดี๋ยวเรารอมันโหลดสักพัก เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ อ่าแล้วก็มาเริ่มทำ quest กันเลยนะคะ อันดับแรกกดเดินทาง เราจะไปที่เกาะ เขาบอกว่า บอกว่าอะไรคะ ยังไม่อ่านคำสั่งเลยค่ะ ไปไหน อ้าว กดที่เกาะนะคะ ก็จะเสร็จ quest แล้ว เออ เร็วเนาะ ต่อไปก็ กลับไปที่เมือง กลับไปที่เมืองก็ต้องไปอย่างนี้ เขาบอกว่าให้ไปที่คอนอะไรสักอย่าง ตัวนี้ ให้เรียกซิมมาห้าคน เครดิตไดสุเกะทาโร่บล็อกเกอร์แปลกและเฉลย quest The Sims ของประเทศไทยนะคะ เรียกซิมมาทั้งหมดห้าคน โอเค ครบห้าคนแล้ว ต่อไปกดที่ เอา เมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเราเรียก เราเรียกซิมทีนมาด้วยนะ มันก็เลยเสร็จ quest แล้ว ต่อคือเจ้าลิงนั่นเอง ครับ ต่อไป ให้ซิมกดที่คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดอยู่ไหน นี่คีย์บอร์ด ให้ซิมทีนหรือเปล่า เราจะลองสุ่มเป็นซิมทีนดูนะคะ ว่าแต่น้องลิงซิมทีนของเราไปไหนเอ่ย น้องลิงอยู่ไหนน้องลิง กดไม่ได้นะ ต้องให้น้องลิงเท่านั้นใช่ไหม ค่ะ ก็ให้ซิมทีนมากดที่ตรงนี้ มันจะมีเมฆขึ้นมาให้ เราจะเล่นกันเลยนะคะ ต่อไป เขาบอกว่าให้ห้าซิมเลือกนั่งที่เก้าอี้ ถึงนั่งแล้วก็ตามนะ เออ เรานั่งไปห้าคนแล้วเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราเล่นกันเลยนะ ติ๊บติ๊บติ๊บ โอเค ต่อไปแล้วก็ กดที่โพเดียมสีแดง โพเดียม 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 ตัวนี้สีแดงกดนี้ เร่งเลย เอาสวัสดีครับวันนี้จะ ต่อไปก็ กดที่ตู้ทำกาแฟ ทำเอสเปรสโซ่ ชอบพูดอะเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่ ลิ้นพันกันอะไรเงี้ย อ้าว นี่ มันชี้อย่างนี้ ซึ่งเราไม่รู้ว่าอะไร เอาเอสเปรสโซ่ อ๋อ มันอยู่ด้านนอกนะคะ นึกว่ามัน นี่นี่ตู้ทำกาแฟ <coughs> เสร็จแล้วต่อไปกดที่โพเดียมสีแดงอีกครั้งหนึ่ง โพเดียมสีแดงนะคะ เร่งเลย คลิปนี้ไม่มีช้าไปอย่างรวดเร็ว ต่อไปก็กดที่กระดานดำ กระดานดำ เอ้ยไม่ใช่ นี่กระดานดำ เลือกนี่ โอเค ต่อไปก็ให้ซิมทีนคุยกับโจรสลัด เราต้องเปลี่ยนตัวก่อน คุยกับโจรสลัดนี่ไงโจรสลัดมาแล้ว เร่งเลยนะคะ โอเค ต่อไปก็ให้ซิมทีนคุยกับโจรสลัดอีกอะ <coughs> ให้ซิมทีนคุยกับโจรสลัดอีก ทำยังไงคะหนูถึงจะ <coughs> ได้ไปเที่ยวเมืองของคุณทันจลัด จนจะจัด โอเค จนจะจัด ตกลิ้นพันกัน ลิ้นไก่สั้นเหรอลูก <laughs> เห็นไหมพูดเยอะเลยเห็นไหมเนี่ย ลืมเลย กดที่โพเดียมสี อ้าว ต้องให้ซิมผู้ใหญ่นะคะ กด <coughs> กด กดเอา โพเดียมสีแดงไง ชื่อ ชื่อ เขาให้ซิมทีนกดคุยกับคุณโจรสลัดนะคะ อ่า เร่งแล้ว เรียบร้อย ต่อไปนะคะ ค่อยให้ อิม อืม อะไรซิมทีน ต่อไปก็ให้ซิมทีนกดที่โพเดียมสีแดง ต่อไป โจรสลัดหายไปแล้ว หายไปแล้ว ให้ไปที่สวนสาธารณะ เราอาจจะพูด เราจะพูดเร็วนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันนาน คงเข้าใจกันเนาะว่าอัพคลิป คลิปตั้งแต่สิบนาทีอัพขึ้นไปนี้นานมากกว่าจะอัพลงได้ ไม่เข้าใจยังไงเม้นถามได้นะคะ ตอบทุกเม้น โอเค มาที่สวนสาธารณะ แล้วก็ แล้วก็กดนกหวีดเรียกให้ซิมมาสวนสาธารณะ ซิมห้าคนหรือเปล่า โอ้กดนกหวีดเรียกให้ทีม อ้าวนางทำอะไรอยู่ ต้องให้เรียกให้ทีมซิมมานะคะ เขาก็บอกให้เรียกทีมซิมมาที่สวนสาธารณะนะ ต้องเป็นทีมซิมเท่านั้น ต่อไปกดที่ กดที่ห้องน้ำนั่นเอง นี่มีเมฆขึ้นนะคะ แล้วก็กด แล้วก็เลือกเอาตัวนี้ โอเค ต่อไปนะคะให้ซิม <coughs> กดที่โจรสลัด นี่โจรสลัดยืนอยู่นี่ อ่ะ กดไม่ได้ นี่ก่อน โอเค ให้ทีมซิมกดคุยกับโจรสลัดอีก คุยบี โอเค ต่อไปก็ เขาบอกว่าให้ซิมทีนกดที่โจรสลัดอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปก็ให้เรียกซิมผู้ใหญ่มา ซึ่งเรามีแล้วนะ งั้นเราก็จะเอามาเปลี่ยนตัวกันเลย ซึ่งอยู่ไหนคะ ค่ะอาจจะเห็นสต็อปไปบ่อยเนาะว่าไม่อยากให้คลิปยาวเนาะอย่างที่พูด เราก็ไปเจอแล้วนะ ต่อไปก็มากดที่โจรสลัด เจอทีมผู้ใหญ่ เจอซิมผู้ใหญ่แล้วอะแต่ว่าโจรสลัดหายตอนเนี้ย คือทำไมคุณไม่นัดกันมาคะ อ๋อเขาให้ซิมอันนี้ ซิมผู้ใหญ่คุยกับซิมทีน คุยตัว take about เนี่ย take about take ค่ะ take ลูก <laughs> ต่อไป กดเราจะไปที่คอกม้ากันนะคะ กดไปคอกม้า โอเค ให้ซิมทีนมาที่คอกม้า ซิมทีนมาที่คอกม้าแล้วก็ แล้วกดที่โจรสลัดนี้แล้วก็กดฮัลโหล ฮัลโหลสลัด อ่านมั่วอ่านมั่ว ต่อไปก็ให้ซิมทีนกดที่โจรสลัดอีก แล้วก็เลือก ในนี้ ให้ซิมทีนก็กดที่โจรสลัดอีก เดี๋ยว Have a dancing ให้ซิมทีนกดที่โจรสลัดนะคะ แล้วก็กด dance กัน เรามาเต้นกันโจรสลัด ใช้เวลาไหมคะ ต่อไปก็ให้ซิมทีนกดที่เลือกที่โจรสลัดอีก กดคุยกันอีก เต้นเป็นไงบ้างเมื่อกี้สนุกไหม แล้วก็ฮะกดอีก <laughs> เอา เมื่อกี้ quest มันยังไม่ขึ้นมานะ มันก็เลยไม่มีนี่ต้องนี้ ต้องรอให้ quest ขึ้นมาก่อนก่อนทำนะจ๊ะ อย่ารีบเร่งเกินเกินไปเหมือนเรา กดไปที่ภูเขาไฟ นี่มันเด้งมาให้เลย โอเค แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าให้เรากลับไปที่สวนสาธารณะ ไปถึงสวนสาธารณะแล้วก็ให้เรียกซิมทีนมานะคะ อุ๊ย อุ๊ย สวยจังเลย สวยอ่ะ มีเพลงด้วย เรียกซิมทีนมาเลยค่ะ ว้าว มีเพลงด้วย แล้วก็ให้ซิมทีนกด อ้าว ไม่ใช่ กดได้ อ๋อ ให้ซิมทีนกดที่ โจรสลัดนะคะ เพื่อเป็นการบอกลา แค่นี้โจรสลัดก็จะไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จ quest เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็เมนได้นะ ครั้งหน้าจะมีคลิปอะไรใหม่ๆมาลงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ